แรกแรกแรกก็ก็ทำกินกัน ก็เริ่มชำนาญจนไปไปขายความอีกอีกนี้ ปรับหน่อย รอยถูกปากอะไรถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
ประชาคมอาเซียนคือการรวมตัวกันของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือในด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม และเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ดียิ่งขึ้น ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์จะมาชวนคุณผู้ชม ไปหัดทำอาหารจานอร่อยของแต่ละประเทศกัน ในรายการทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ชุดจานอร่อยอาเซียนครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ และนี่นะครับด้านข้างๆผมเนี่ยคืออาจารย์จตุพรอ่อนพรหมนะครับจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับวิธีการในการทำเมนูสุดพิเศษนะครับ ให้เข้ากับรายการของเรานะครับ ในชื่อชุดว่าจานอร่อยอาเซียน กับรายการทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ วันนี้จานอร่อยอาเซียนก็คือเมนูของประเทศ
อ่าเวียดนามครับ
เวียดนามนะครับ และเป็นเมนูชื่อว่าอะไรครับ
อ่าถ้าเกิดเป็นเนเวียดนามเนี่ยคือเรียกว่าเนมรันเป็นลักษณะเป็นเหมือนอ่าปอเปี๊ยะทอดบ้านเราแต่ปกติแป้งปอเปี๊ยะที่เขาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นแป้งปอเปี๊ยะอ่าแป้งปอเปี๊ยะสด
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม แป้งปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสดอ๋อครับผม
ก็คือเป็นแป้งสาลีมาเอามาคึงบนบนกระทะร้อนๆแล้วคือจะเป็นแผ่นแต่ว่าของเวียดนามเนี่ยคือจะเขาจะเป็นแป้งที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า
ครับผม ครับ อ๋อ ฮะ อ๋อต่าง
หรือแป้งข้าวเกรียบ
ต่างประเภทกันใช่ไหมฮะ
ใช่อ่าต่างกันนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานต่างกันนะครับหรือไม่อีกแบบหนึ่งที่เวียดนามเขาจะจริงๆคือลักษณะมันเป็นเหมือนอ่าเป็นตะข่ายตะข่าย
ครับผม อ๋อ ครับผม
เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่า
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ลักษณะเขาจะเป็นตะข่ายเหมือนเส้นหมี่อย่างเงี้ยครับเป็นแผ่นๆ
ครับผม อย่างนี้
อ่าเงี้ยคล้ายๆกันแต่ว่าเนี้ยเราก็อันนี้ก็คือเป็นเออเป็นเป็นเป็นแป้งข้าวเกรียบเหมือนกัน
นะครับ ครับ ก็คือใสกว่าใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่สายกว่าก็คือเอามาใช้เป็นกินกับเป็นพวก
อ๋อ ครับ
อะไรอ่ะ แหนมเนืองอ่านะครับอืม
แหนมเนืองอ๋อ โอเคครับนะครับนี่ก็คือหนึ่งในอาหารของประเทศเวียดนามนะครับนั่นก็คือเนมรันนั่นเองนะครับคราวนี้ครับก่อนจะลงมือทำผมว่า
เวียดนามเหมือนกันใช่ ใช่ อืม
เรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเนมรันกันก่อนเลยนะครับไหนๆพูดถึงแป้งแล้วก็เอาแป้งก่อนเลยแล้วกันเนาะอาจารย์นะครับ
ใช่ครับ โอเคครับได้
เนี่ยอันแรกก็คือแป้ง
ใช่ครับ
แป้งปอเปี๊ยะนั่นเองจะออกเป็นแป้งข้าวเจ้า
อ่าเป็นข้าวเจ้านะครับ
นะครับก็คือลักษณะจะใสกว่าของบ้านเรานั่นเองนะครับนี่อย่างนี้นะครับ
อ่า คือมันก็คือเป็นแป้งอ่าเนี่ยนี่คือเขาจะเขียนไว้แล้วด้วยนะครับก็คือเป็น rice paper
ครับผม ครับผม
นะครับก็คือแป้งที่ทำมาจากข้าว
อ่านะครับนี่คือตัวที่เราใช้ห่อ
ใช่ใช่
นะครับเมนูเนมรันวันนี้นั่นเองนะครับแล้วเวลาใช้ต้องไปทำอะไรไหมฮะ
เวลาใช้เนี่ยคือเราต้องเอาไปผ่านน้ำคำว่าผ่านน้ำก็คือว่าเปิดน้ำเนี่ยหรือเอากระมังใส่น้ำแล้วก็ตัวเนี้ยลงไปจุ่มแล้วก็ยกขึ้นเลย
ผ่านน้ำ ฮะ ยกขึ้นเลยอ๋อ
ห้ามเอาไปแช่ถ้าเกิดแช่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเละ
อ๋อโอเคครับก็คือใช้เวลาไม่นานผ่านปุ๊บเอาขึ้นมาเลย
นะครับ อ่า ใช้ไม่นานผ่านปุ๊บพอพอแป้งตัวนี้มาโดนโดนโดนตัวน้ำมาเคลือบเนี่ยมันก็จะนิ่มของเขาเองนะครับไม่ต้องแช่ไว้มันเละ
ครับผม อืม แล้วนี่คือ
อันนี้เป็นตัวอ่าข้าวอ่าปอเปี๊ยะข้าวของเวียดนามเนี่ยคือต้องทอดเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมัน
ครับผม ต้องทอด น้ำมันนะครับนี่ก็คือส่วนชั้นนอกของเขานะครับและนี่คือน้ำมันที่ใช้ในการทอดคราวนี้มาดูข้างในนะครับส่วนผสมข้างในของเขา
อ่านะครับ ใช่ใช่ ส่วนผสมข้างในนะครับ ชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นอ่าปอเปี๊ยะข้าวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนผสมที่อยู่ข้างในคือก็ต้องเป็นข้าว
ครับผม อ๋อ อันนี้นะข้าว
เพราะว่า เวียดนามเนี่ยก็คือเป็นเหมือนประเทศไทยที่มีเกษตรกรรมเป็นหลักก็คือจะมีปลูกข้าวกันเยอะ
อ๋อ ครับผม
นะครับแต่ว่าคือถ้าเป็นปอเปี๊ยะไทยหรือปอเปี๊ยะที่ของได้รับวัฒนธรรมมาจากของจีนเนี่ยคือจะใส่เป็นพวกวุ้นเส้น
ครับ อ๋อวุ้นเส้นอ่า
เพิ่มเพิ่มลงไปในเนื้อในในในส่วนของ
ครับผมตอนนี้อาจารย์เลือกใช้ข้าวแล้วข้าวหอมเหรอฮะ
อ่าเป็นข้าวหอมมะลิก็ได้เป็นข้าวสวยปกติก็ได้
ครับผม เราควรหุงให้เป็นไงฮะ
คือไม่ต้องไม่ต้องให้หุงให้แข็งเหมือนตัวเวลาทำข้าวผัดก็คือหุงให้เราทานสุกปกติ
แข็งหน่อย ครับผม อ่าครับ อ๋อเหมือนรับประทานปกติครับผม
ใช่คือไม่ต้องแข็งมากหรือนิ่มเกินไป
อ่านะครับอย่างแรกคือข้าวสวยนะครับหุงสำเร็จเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับมีในส่วนของผักหน่อยอ่าคาร์โบไฮเดรต
ใช่ครับ อืม นะครับ
วิตามินเกลือแร่
ครับ
<laughs> อันนี้คือข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนฮะ
นะครับหั่นเป็นแว่นๆ
หั่นเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็เป็นแครอทซอย
ครับผมส่วนนี้ ครับแครอทซอย
ครับ
นอกจากสองผักนี้เนี่ยเราใช้อย่างอื่นอีกได้ไหมฮะ
เอ่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ
ครับผมสมมุติผมชอบ
เอ่อ
ข้าวโพดข้าวโพดที่เป็นเม็ดเลยอ่ะ
ข้าวโพดเป็นเม็ดๆต้องเอาไปต้มสุกก่อนแล้วก็ใส่ลงไปน่าจะได้นะครับเป็นลูกถั่วลันตงลันเตาน่าจะได้
ได้ไหมฮะ มาห่อ ต้มสุกก่อนอ๋อ เป็นข้าวโพดได้เลยนะครับ แล้วเราได้หมดนะครับก็ได้ส่วนสีเขียวมาด้วย
ครับคือเอาไปปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเป็นเป็นความชอบแล้วก็เพิ่มความหลากหลายในการรับประทานก็ได้เหมือนกัน
อ่า ครับผม ครับส่วนอันนี้ครับ
เห็ดหูหนู
ครับผมเห็ดหูหนูนะครับนี่คืออาจารย์ต้องไปต้มก่อนหรืออะไรก่อนไหมฮะ
ครับ ไม่ครับคือทุกอย่างสดหมดแล้วก็เอามาซอย
ครับผม อ๋อซอยนะครับก็สังเกตว่ามันจะเป็นชิ้นเล็กๆเพราะมันจะได้ห่อสะดวกใช่ไหมครับห่อสะดวกสุกง่ายนะครับส่วนอันนี้
นะครับ ให้มันชิ้นเล็กหน่อย ใช่มันสุกง่ายเห่า หา ครับ
คืออะไรฮะกุ้งเหรอ
อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้งใช่ไหมครับนี่เราเอาไปสับๆเนาะอาจารย์เนาะแล้วเลือกใช้กุ้งประเภทไหนดีอันนี้กุ้งอะไรฮะ
ใช่ครับ ใช่ เอาอันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วยใช่ไหมครับผมแล้วก็
ครับ หาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงมาก
ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น
เนื้อหมูบด
เนื้อหมูบดนะครับติดมันหน่อยๆก็ดีนะอาจารย์นะครับมันจะนิ่ม
ใช่ครับ นิดใช่โอเคเพิ่มความชุ่มฉ่ำมันจะนิ่มนะ
<laughs> นะครับส่วนในส่วนนี้เป็นเครื่องปรุงรสแล้วนะครับอันนี้อะไรเอ่ยครับ
อ่าเครื่องปรุงนะครับก็จะมีตัวซีอิ๊วขาว
อ๋อ
นะครับ
อันนี้
แล้วก็จะเป็นใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัวน้ำมันหอย
อันนี้ซีอิ๊วขาว ครับผมอันนี้น้ำมันหอยนี่นะครับ
อ่านั่นนะฮะนะครับแล้วก็พริกไทยป่น
อ่าพริกไทยป่น
ครับ
นี่นะครับอ่าแล้วก็อันนี้
เป็นไข่ไข่ไก่นะครับ
ไข่ไก่นะครับหนึ่งฟองนะครับคราวนี้มาถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับพอเราทอดเสร็จอะไรเสร็จเนี้ยต้องรับประทานคู่กับน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งรู้สึกว่าเนมรันนี่
น้ำจิ้มของเวียดนามก็คือเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับคือแต่ว่าอันเนี้ยนะครับน้ำจิ้มที่เราทำวันนี้คือมันจะมีขั้นตอนในการทำค่อนข้างยากนะครับแล้วก็หลายหลายส่วน
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับคือเพราะฉะนั้นแล้วจะอธิบายคร่าวๆให้พอเข้าใจว่ามีกี่ส่วนวันนี้มีสามส่วนแต่ละส่วนคือรสชาติไม่เหมือนกัน
มีกี่ส่วน <laughs> สามส่วน ครับผม
ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปเป็นการขับ่ให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นถามว่าทำไมถึงแม้ทุกอย่างต้มรวมกันแล้วมาเคี่ยว
อา อ๋อ ครับผม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทานเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเค็มมากเค็มน้อยเพราะส่วนหนึ่งจะเน้นไปทางเปรี้ยวอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเค็มหวาน
อื ม ครับ เค็มหวานอีกส่วนหนึ่งก็เป็น
อ่าอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเน้นเป็นรสชาติจัดจ้านเผ็ดหอมแล้วก็เปรี้ยวอะไรเงี้ย
อ๋อนะครับ สามส่วนนะครับงั้นเดี๋ยวเอาส่วนแรกก่อนก็คือส่วนนี้นี่ครับ
ใช่ครับ ส่วนแรกก็คือจะมีน้ำส้มสายชูนะครับน้ำตาลทราย
ครับผมนี่น้ำส้มสายชู
นะครับน้ำตาลทรายขาวปกตินี่แหละนะครับแล้วก็เป็นเกลือป่น
น้ำตาลทรายครับผม เกลือป่นนะครับสามส่วนนี้นำไปทำอะไรครับ
อ่า เอาไปเคี่ยว
เอาไปเคี่ยวนะครับพอเคี่ยวเสร็จก็ได้มาเป็นแบบนี้เคี่ยวนานไหมอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ครับ อ่าประมาณสิบห้านาที
อ๋อก็จะเป็นเหนียวเหนียวใสๆแบบนี้
แต่อย่าให้ให้อย่าให้เหนียวมากกว่านี้หรือว่าให้ให้เข้มมากกว่านี้ถ้าเกิดเข้มกว่านี้คือสีมันจะเป็นน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อเนี่ยฮะเหนียวประมาณนี้ อ๋อครับเหนียวเหนียวใสๆนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งอ่าส่วนที่สอง
นะครับ ใช่ ส่วนที่หนึ่งครับส่วนที่สองก็คือจะมีน้ำอ่าน้ำปลา
นี่น้ำปลา
นะครับ
ครับผม
น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่า
น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าสามส่วนนี้เอาไปทำอะไรครับ
ครับ ใช่ ต้มเหมือนกันใช่แต่ว่าตัวนี้คือจะมีกลิ่นกลิ่นที่กลิ่นแรงนิดนึงเพราะน้ำปลาเวลาโดนความร้อนกับน้ำตาลแล้วมันจะกลิ่นกลิ่นจะมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นแรงมาก
ต้มเหมือนกันนะครับก็จะได้ออกมา อ๋อเพราะน้ำปลามันนำ โอ้ ครับผมจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
นะครับ ใช่
นะครับอันนี้ก็คือจะไม่เหนียวเหมือนส่วนแรกใช่ไหมครับผม
จะไม่ใช่ครับจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
อ่าส่วนแรกก็คือใส่เหนียวเหนียวส่วนที่สองก็เป็นน้ำปลากับน้ำตาลผสมกันนะครับแล้วก็น้ำเปล่าด้วยคราวนี้ส่วนที่สามนี่จะเริ่มเผ็ดละ
ใช่ ใช่ครับ น้ำเปล่า ส่วนที่สามนี่คือเป็นตัวเผ็ดร้อนนะครับตัวเนี้ยคือจะเป็น
ครับผม ประกอบไปด้วย
<coughs> จะประกอบไปด้วยนะครับพริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าคืออันนี้นะครับผม
นะครับใช่ อ่า
อ่า
หลังจากนั้นนะครับก็เป็นพริกขี้หนูเป็นการเพิ่มความเผ็ดอันนี้คือจะเพิ่มเนื้อแล้วก็เป็นเพิ่มสีนะครับทำให้สีมันสวยถ้าเกิดเราจะใส่แค่พริกขี้หนูอย่างเดียวเพื่อเอาสีเนี่ยคงเผ็ดมาก
ก็ พริกขี้หนู ครับผม อ๋อครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ ครับผม
นะครับ
ครับส่วนนี้กระเทียมปอกเปลือกนะครับ
เป็นกระเทียมนะครับอ่า
แล้วก็
ตัวน้ำส้มสายชู
อ๋อนี่น้ำส้มสายชู
แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือนะครับโหแสดงว่านี้มันรสต้องจัดจ้านมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับวิธี ใช่มันต้องจัดจ้านคือจะเปรี้ยวแล้วก็จะมีกลิ่นกลิ่นค่อนข้างข้างแรง
ครับผม ครับ
นะครับวิธีการทำ
เอาไปทำอะไรฮะเนี่ย
วิธีการทำนะครับคือเอาตัวพริก
ครับ
กระเทียมนะครับแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยไปต้มก่อน
ต้มก่อนครับ
ต้มเพื่อเป็นการหนึ่งเป็นการไล่ความเผ็ดนะครับแล้วก็ให้มันเก็บได้นานขึ้น
อื ม ครับผม
นะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวพริกนะครับกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยที่เราต้มนะครับปั่น
ครับ ครับ อ๋อ
กรองเอาน้ำออกก่อนคือต้มแค่พอมันมันเริ่มเริ่มแบบไล่ความเหม็นอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้มันผ่านความร้อนมันจะได้เก็บได้นานหน่อยนะครับแล้วก็เอาไปปั่นปั่นกับน้ำส้มสายชูแล้วปรุงรสด้วยเกลือ
อ๋อ ฮะ ครับผม เอาไปปั่น ครับ อ๋อมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้
ลักษณะแบบนี้อ่านะครับ
นั่นเองเท่ากับเรามีน้ำจิ้มทั้งหมดสามส่วนอันหนึ่ง
สามใช่ครับ อ่า
อันนี้อันที่สองใช่ไหมครับ อันนี้อันที่สามสามรสนะครับอันนี้ก็ออกหวานๆเค็มๆนะครับ
ใช่ อ่า ครับอันนี้เป็นอันนี้อันนี้หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
อันนี้หวานเค็มแล้วอันนี้คือจะเป็นเปรี้ยวเผ็ด
หวานเค็ม อ๋อ ส่วนแรกมันมีน้ำส้มสายชูใช่ไหมครับแล้วก็สามส่วนนี้นำนำไปทำอะไรต่อฮะ
ใช่นะครับอืม หลังจากนั้นนะครับเอาสามส่วนเนี้ยมาปรุงรวมกัน
ครับ อ๋อ ปรุงรวมกันเนี่ยแล้วแต่ใครชอบรสไหนนำใช่ไหมครับผม
แล้วแต่ใช่ใช่
แล้วก็โรยหน้าด้วยอันนี้เปล่า
ตัวนี้คือจะเอาไว้สำหรับทานเพื่อเป็นการเพิ่ม
อ๋อ
นะครับเพิ่มรส นะครับให้มันรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่มีรสเปรี้ยวไปเผ็ดไปแล้วคือเป็นการแบบเป็นการเหมือน
ครับผม อืม ครับผม
ทำให้ความกลมกล่อมของพวกผักพวกนี้เป็นการไปไปไปสร้างความสดชื่นในในปาก
ครับผม นี่คืออะไรนะฮะ
นะฮะ
สีขาว
อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้ามันเย็นอยู่แล้ว
หัวไชเท้า ซอยใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือแครอทซอย
ใช่แล้วก็เป็นแครอทซอย ใช่
นี่แหละครับ คือวัตถุดิบทั้งหมดนะครับในเมนูที่มีชื่อว่าเนมรันนะครับ
อืม
เป็นอาหารของเวียดนามนะครับ เยอะในส่วนของน้ำจิ้ม
อันนี้เขาก็จะเรียกว่าน้ำจิ้มพื้นฐานนะนะอ่าเป็นพื้นฐาน
น้ำจิ้มพื้นฐาน ใช้แบบทานกับเมนูหลาย
ใช่ใช้ใช่หลายๆอย่างนะครับ
ๆ อย่างของเขาอืมเหมือนบ้านเราเนี่ยน้ำจิ้มพื้นฐานคืออะไรฮะน้ำปลาพริก
น้ำปลาพริก <laughs> อะไรไม่ได้ก็เป็นเอ่อซอสมะเขือเทศซอสพริกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
<laughs> เป็นเอกลักษณ์เลยนี่ก็เป็น ฮะ อ่านะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของน้ำจิ้มพื้นฐานของเอ่อเวียดนามเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ทราบวัตถุดิบทั้งหมดแล้ว
ครับ
มาเริ่มลงมือทำเมนูเนมรันกันเลยครับ อ่ารู้จักวัตถุดิบกันแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือทำอะไรนะฮะเตรียมไส้
อ่าเป็นการเตรียมไส้นะครับ
อ๋อครับผมเตรียมไส้นี่มีขั้นตอนยังไงครับอาจารย์
ก็คือนะครับไส้คืออย่างที่บอกเนาะมีจะมีหมูมีกุ้งก่อนก็คือเราจะใส่หมูลงไปอ่าเดี๋ยวพี่โก้ใส่ลงไปเลย
ครับ ครับผม อ๋อใส่หมูหมูใส่นี่เหรอครับอ่ะหมดเลยนะอาจารย์
ครับ หมดเลยครับ
ครับ
โอเค
อ่าแล้วก็กุ้ง
ครับ
ครับผมนี่อ่าลงมา
อ่า อ่าโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับจะปรุงรส
อ่า ครับ ปรุงรสก็อันนี้ก่อนไหมฮะซีอิ๊ว
นะครับด้วยอ่า ครับ
ขาวนี่ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ครับ
นี่ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นพริกไทยป่น
ครับผม
นะครับ
อ่า อ่า
อ่า
ครับ
นะครับใส่ลงไปพริกไทยเนี่ยนะครับเราจะใส่หมดก็ได้หรือว่าอ่าลองอ่าอย่าให้ใส่เยอะบางทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปในสำหรับในส่วนของไส้นะครับแล้วก็อาจจะใช้มือในการเคล้านะครับหรือไม่ก็เป็นช้อนก็ได้
ครับผม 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 อ๋อครับ ครับผมอ่า ครับผมใช้มือคลุกเลยเนาะครับ
นะครับอ่าใช้มือเลยก็ได้ นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของไข่
ครับ ครับ
นะครับไข่เนี่ยเราจะใช้แค่ครึ่งฟอง
อ๋อครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ตีนิดนึงนะครับ
ไข่ไก่ครึ่งฟองก็
ครึ่งฟองนะครับ
ขั้นแรกก็คือใส่พวกเนื้อสัตว์ไปรวมกันก่อนนะฮะปรุงรส
ลงไปครับใช่แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นอ่าปอเปี๊ยะของไทยอะนะครับคือเขาก็จะใส่เป็นพวกอ่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับอันนี้คือจะเป็นเพิ่มความหอมอีกแบบหนึ่ง
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับ
อ่า เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ไข่ไก่ครึ่งฟอง
อ่า ใส่ลงไปไข่ครึ่งฟอง นะครับคือขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยกับอ่าปอเปี๊ยะไทยนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเพราะว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยมันเป็นเป็นเครื่องแกงประเภทหนึ่งของไทยที่มีตั้งแต่โบราณ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
คือเขาที่เขาเรียกว่าสามเกลอ
ครับผมอ๋อ
อ่านะฮะ
ถ้ามีไข่นี่แปลว่าต้องนวดแน่นอนใช่ไหมฮะ
อ่าคือเคล้านะครับไม่ต้องนวดให้มันแบบ
ครับผม ครับผม
ให้มันมันไอ้นี่มาก
อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวของผักลงไป
ครับผม
ผักในที่นี้ก็คือจะมีตัวของเอ่อเห็ดหูหนูซอยนะครับต้องซอยละเอียดแล้วก็ล้างน้ำนิดนึงล้างน้ำแล้วก็ซอยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ให้ดีหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
แครอท แครอทก็ซอยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็เคล้า
อ่า
ผสม
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวโพดนะฮะใส่ลงไป
ข้าวโพ ด ครับผม ช่วงนี้ใครอยากใส่ผักอะไรตามใจก็ได้เลยนะครับแต่ปริมาณก็กะกะเอานะครับสูตรนี้นี่ได้ประมาณแค่ไหนเนี่ยอาจารย์
อ่าใช่ครับ อ่า สูตรหนึ่งได้ประมาณเกือบประมาณยี่สิบ
อ๋อ
นะครับยี่สิบชิ้นแต่ว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับการห่อ
ห่อไส้
ห่อไส้มาก
ครับ
ไส้มากมันก็จะได้น้อยหน่อยห่อไส้น้อยมันก็จะได้ปอเปี๊ยะที่เยอะขึ้น
ครับผม อื ม ครับผม
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยไส้มากก็ไม่ดีจะสุกยาก
ฮะ ครับผม
นะครับน้อยไปก็ไม่ดีมันจะไม่ถึงไม่ถึงรสชาติ
ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเอาแต่พอดี
ครับผม
พอดีคำนะครับพอส่วนผสมของผักหมูอะไรเรียบร้อยนะครับเข้ากันดีแล้วเราจะเคล้าข้าวสุก
อ่า ครับ ครับผม
เบาๆนะครับเราจะไม่นวดมันเท่านั้นเพราะว่าตัวข้าวเนี่ยมันสุกของเขาอยู่แล้วถ้าเกิดเรานวดไปแล้วมันจะเละ
เบาๆใช่ไหมฮะ ครับผม อ๋อครับผม
นะครับอ่า
อ่า
ข้าวอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นข้าวหุงสุกปกติไม่ต้องให้มันนิ่มไปหรือแข็งไปเหมือน
ครับผม ครับ
เหมือนเอาไปทำข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่จำเป็น
อื ม
อ่าแล้วก็เคล้าเบาๆแค่พอข้าวมันกระจายตัวนะครับเข้ากัน
ครับ ครับ อ๋อให้ส่วนผสมก็แทรกซึมถึงกันละกันนะฮะนี่นะครับพอได้ไหมฮะ
ใช่ พอได้ครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาห่อกัน
ครับ ครับผม
นะครับในระหว่างที่เราห่อเนี่ยเราก็จะตั้งน้ำมันรอเอาไว้นะครับ
อ๋อนี่นะครับ เอาไฟประมาณไหนดีครับอาจารย์
เอาไฟกลางๆนิดนึงครับ
ครับอ่าโอเคงั้นก็นี่ได้ไส้แล้วแล้วก็
โอเค เดี๋ยวห่อ
วอร์มน้ำมันแล้วเดี๋ยวเรามาห่อกัน
ใช่วอร์มน้ำมัน
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
ครับ
คราวนี้ก็มาเตรียมอะไรเตรียมแป้ง
ตัวแป้งครับ
ใช่ไหมครับตัวแป้งอันนี้คือแป้งที่อาจารย์บอกผม
ใช่ครับ
จะบอกว่าผ่านน้ำ
ต้องผ่านน้ำ
สงสัย
คือวิธีทำก็คือเราแค่ จุ่มลงไปอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ โอ้
อ่ามันแตกไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาแล้วมันจะอ่าประสานกันใช่ครับอ่าพักเอาไว้ก่อนสังเกตดูนะครับจุ่มปุ๊บมันยังไม่นิ่ม
ครับ มันก็ทับทับกันเองนะฮะ ครับ อ๋อนี่ ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวนะครับสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวความชื้นจาก
เดี๋ยวมันนิ่มเองใช่ไหมฮะ
อ่าแป้งมันจะค่อยๆดูดความชื้นจากที่เราเราอ่าผ่านน้ำเอาไว้นะครับ
อ๋อ ผ่านน้ำก็คือแต่แต่ไม่ต้องแช่ว่างั้นใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็นิ่มของเขาเองใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องแช่คือผ่านไปอ่า ใช่ครับ อ่า
อืมอย่างนี้ อ่ะมา
โอเค นะครับแล้วก็เวลาการห่อเนี่ยคือเราก็ต้องดูเนาะว่าแผ่นแผ่นแรกแผ่นที่สองแผ่นที่สามคือเรียงมาเพราะว่าการนิ่มตัวมันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม อ๋อ
นะครับแล้วก็ อย่าให้มันนิ่มนิ่มซะจนยกไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันแล้วก็มันจะขาด
ครับผม อ๋อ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 เพราะนั้น
นะครับต้องค่อยๆค่อยๆลอกตอนที่มันยังใช่ค่อยๆลอกตอนที่มันเซ็ตตัวอยู่เนี่ยนะฮะเอามาเตรียมไว้
ไม่ควรวางทับกันใช่ไหมอาจารย์ ครับผม อ๋อ
นะครับ อ่าสักสองแผ่น
ครับผม
นะครับแผ่นหนึ่งกับแผ่นสอง
อ่า
อ่านะครับเวลาห่อมันจะได้ดูอ่าห่อได้ง่ายนิดนึงนะครับ
ครับ
โอเคนะครับตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วิธีการดูก็คือ ลองจับดูให้มันพอเริ่มนิ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมอ๋อนั่นนิ่มแล้วอ่ะ
ใช่อย่างเงี้ยถือว่าพอเริ่มใช้ได้แล้ว
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัวของไส้ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ใส่ลงมา
หรือ
นะฮะ
ริมด้านไหนเกือบเกือบริมใช่ไหมฮะ
อ่าตรงกลางฮะตรงกลาง
อ๋อ
นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันจะม้วนไม่ได้หรือม้วนลำบากเราดึงดันเข้ามาด้านหาตัวนิดนึง
ครับผม อ๋อครับ
นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ยกตัว แผ่นแป้งนะครับจากปลายเข้ามานะครับ
ครับ อ๋อ
มันจะติดมือนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมือเราเนี่ยต้องจุ่ม
ครับ จุ่มน้ำ
ต้องคอยชุบน้ำ
นะครับ
นะครับแต่อย่าให้มันโชกมากไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจากมือเราจะลงไปที่ตัวไส้หมดนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นนะครับค่อยๆปั้นนิดนึงปั้นไส้เขาลักษณะเป็นลักษณะเป็นท่อนยาวๆนะครับเพื่อที่มันจะได้สุกแบบทั่วถึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราค่อยๆม้วนนะครับ
ครับผม ครับ
ค่อยๆม้วนนะครับ นะครับพอม้วนได้ได้รอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะกลับพับเข้ามา
ครับ
พับหัวท้ายนะครับ
อื
ตัวไซส์ตัวนี้นะครับจะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับตอนที่เราบีบไส้ตรงกลางนะครับ
ม อ๋อ ครับ
อ่านะครับหลังจากนั้นนะครับ อันนี้คืออันนี้คือถ้าเกิดจะให้มันไซส์เท่ากันก็คือจับปลายทั้งสองข้างมาชนกันเพราะฉะนั้นแล้วไซส์ความยาวมันก็จะเท่ากัน
ครับผม อ๋อครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดู
คือให้ชนพอดี
ดูไส้ด้วยถ้าเกิดไส้เยอะมันก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับ
ครับผม อืม
หลังจากนั้นเราก็ค่อยม้วนนะฮะ พยายามเก็บหัวท้ายนะครับให้มันเหมือนการพับผ้านะครับ
ครับผม ฮะ
ให้มัน
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิน
มันชนกันใช่ไม่งั้นมันจะเป็นปลายแหลมๆแยกออกอ่าโผล่ออกมาไม่สวย
ครับผม
นะครับ วิธีการห่อเห็นไหมครับลักษณะเหมือนเป็นเหมือนห่อห่อคล้ายๆกับตัวปอเปี๊ยะบ้านเรานะครับเพียงแต่ว่าแป้งที่ใช้เนี่ยมันเปลี่ยนไป
ฮะ อ๋อ ครับ
นะครับแค่นี้
นี่มันก็แนบกันพอดีเลย
ใช่เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็พักเอาไว้รอให้มันร้อนแล้วก็เอาไปทอดแค่นั้นเองแล้วก็มาทานกับน้ำจิ้มโอเคเดี๋ยวพี่โก้ลองทำนะครับ
<laughs> ครับ อ๋อ มาลูกศิษย์ลองมั่ง <laughs> น้อยไปไหมอาจารย์ครับ
อีกนิดนึงก็ได้ฮะ
ครับนี่ นะครับ แล้วก็ตีมาให้อยู่ในแนวยาวๆหน่อยนะครับนี้
ครับ แล้วก็ม้วนจากด้าน ที่ชิดกับตัวเรา
ครับผม
ม้วนไปเลย
อ่า จากด้านที่ชิดกับเรา
ค่อยๆดึงต้องค่อยๆดึงนะครับพอดีมันติดเขียงเขียงมันแห้งถ้าเกิดให้ดีคืออาจจะปูด้วยพลาสติกแรปหรือไม่ก็เอาเขียงนะครับคือทาน้ำหมาดๆนิดนึงไม่งั้นมันจะติด
ครับ อ๋อ ครับผมอ่า
นะครับอ่าม้วนไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆตลบ
คลุมไป อย่างนี้ ครับ
ปั้นนิดนึงอย่างนี้
ครับ
นะครับ
อื
อ่าแล้วค่อยๆม้วน
ม ครับหมุนไปรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
อย่างนี้นะครับอ้าว ม้วนม้วนม้วนกลับไปรอบนึงก่อน
ครับผม
อ่าโอเค
อ่าอย่างนี้
อ่าแบบนั้นนะครับแล้วก็หัวท้าย
ครับผม ครับแล้วก็แตะหัวท้าย
อ่าพับเข้ามาให้มันปลายชนกัน
นี้พับเข้ามานะฮะให้มันชนพอดีครับนี่
อ่า นะครับแล้วก็เก็บ
ครับ
ค่อยๆเก็บ นะครับ
<laughs> แลดของลูกศิษย์นี่จะขี้เรนะครับนี่ อันนี้ก็พับเข้ามา
อ่าโอเคนะครับแล้วก็ม้วนไป
ครับอ่า ครับ
อ่านั่นแหละครับ
ครับ
อ่า
อ่า
แบบนี้ นะครับ
<laughs> นี่นะครับได้สองอันแล้ว
อ่า เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ ตัวนี้สามารถทำเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ได้
ครับ ครับผมอาจารย์ลองทำให้ดูอีกสักอันได้ไหมฮะ
นะครับ อืมได้ครับ
ผมรู้สึกของผมนี่ยังแบบว่าไม่ค่อยโอเค
นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจุ่มไว้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเก็บนะครับคือเราสามารถ
อ๋อ ครับ
ทำแล้วเก็บไว้ได้ แต่ว่าอย่าเกินประมาณสามวันเพราะ
ครับผมหมายถึงก่อนทอดเหรออาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้หนึ่งหมูดิบนะครับกุ้งก็ดิบ
ครับ
แล้วก็ข้าวที่เราใส่ลงไปเป็นข้าวสุก เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรา
อ๋อ
เราเราทิ้งไว้ข้ามคืนประมาณวันสองวันเนี่ย
ครับ
ข้าวมันจะเริ่มมีกลิ่นละ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
นะครับเคยเคยทานไส้กรอกอีสานไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับที่มันเป็นลักษณะเป็นเปรี้ยวๆก็คือมาจากการที่ข้าวมันเริ่มมีกลิ่น
อื ม ครับผม
นะครับ
อ่า
เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ห่อ
ครับ
ครับ อ่าห่อไปพร้อมกันก็ได้
ครับอืม
นะครับ
อ่าแล้วก็
นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็
ท้ายมาใช่ไหมฮะ
ท้ายชนกันนะครับ
ครับ ครับแล้วเวลาม้วนก็เก็บริมไปด้วย
ใช่ครับ
ครับ จริงๆแป้งอย่างนี้มันก็ง่ายดีเหมือนกันนะอาจารย์นะเพราะเหมือนมันแนบกันพอดีเลยอะครับ
ครับ มันจะไม่ต้องเหมือนแป้งปอเปี๊ยะของไทยที่ต้องคอยหาแป้งหาไข่อะไรมาทาให้มันติดนะครับ
อ่า ครับผม อ๋อ
เวลาทอดมันก็จะไม่ดีดตัว
ครับผมอาจารย์นี่เราเราห่อแล้วเก็บไว้ได้ไหม
อืม เก็บไว้ได้ครับ เพียงแต่ว่าวิธีอ่าเวลาเก็บเนี่ยนะครับ
ครับผม
พยายามอย่าให้มันโดนอากาศ
ครับ
หรือว่าไม่ใช่ว่าห่อเสร็จแบบเนี้ยแล้วไปเข้าตู้เย็นโดนอากาศแต่ในตู้เย็นบางทีแป้งมันจะกลับมาแข็งเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อแล้วทำไงดีครับนี่ผมลงได้เลยไหม
นะครับ ก็คืออาจจะหาหาพลาสติกแรปหรือใส่กล่องแล้วมีภาชนะที่ปิดฝาเอาไว้
อ๋อครับผมอย่าให้โดนอากาศ
นะครับ อย่าให้โดนอากาศ
ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งกลับมาแข็ง
ใช่ครับ
ลงทอดได้เลยไหมฮะ
ลงทอดได้เลยครับ
ครับอ่า นี่
อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นะครับ น้ำมันนะครับ
ครับ
เวลาที่ทอดเนี่ยคืออย่าให้มันร้อนมากนะครับ ถ้าเกิดร้อนมากเนี่ย ไส้มันจะแตก แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวแป้งที่เราห่อเนี่ยมันเหลืองเร็วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไส้ข้างในไม่สุก
ครับ อ๋อ
นะครับ สักใส่ประมาณสักสามชิ้นก็ได้นะครับพอแล้วแล้วก็ระหว่างที่ทอดเนี่ยพยายามคน
ครับผม อ๋อ ครับผม
นิดนึง แต่ว่าคือต้องให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อน ให้เราคนลงไปตอนที่เราใส่เลยบางทีตัวที่ตัวเนี้ยนะครับมันจะไปเกี่ยวแป้ง
ครับ ครับ
เพราะแป้งมันยังอ่ามันจะแตกนะครับ
แตกอีก อ๋อครับ
แต่ที่วิธีคนเนี่ยคือใช่น้ำมันเยอะเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมา
อันนี้เราทอดน้ำมันเยอะใช่ไหมอาจารย์ ครับผม
นะครับ
อุ้ยอันนี้ติดกันแล้วอ่ะ
เห็นไหมมันติดกันแล้วนะครับ ต้องพยายามแบบ
นี่ต้องระวังใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องระวัง
ครับ
นะครับ คือถ้าให้ดีคือใส่ไปชิ้นแรกพอให้มันเริ่มแบบเซ็ตตัวก่อน
ครับผม แล้วค่อยใส่ชิ้นต่อไปใช่ไหมครับอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวชิ้นต่อไปก็ผมจะใส่ให้มัน
ใช่แล้วค่อยใส่ชิ้นต่อไป นะฮะ
ทิ้งระยะห่างกันหน่อยใช่ไหมครับผม
ใช่ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะน้ำมันอย่าให้มันร้อนมาก ถ้าร้อนมากเกินไปเนี่ยข้างในไม่สุก
ครับผม อ๋อ
แป้งแตกแล้วก็สีเหลืองเร็วไม่สวย
ครับเพราะว่าไส้มันเนี่ยมีแค่ข้าวอย่างเดียวที่สุก
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ อ๋อ
แบบนี้แหละแล้วก็ให้มันเหลืองกว่านี้นิดหน่อยแต่ยังไม่ให้เหลืองเหมือนกับปอเปี๊ยะของเรา
ครับ ไม่เหมือนไม่เหลืองเหมือนปอเปี๊ยะบ้านเรา
ใช่คือแล้วลักษณะคือข้างนอกเขาจะขาวๆแต่ว่าขาวนวลๆหน่อยนะครับไม่เหลืองมากนะครับ
อ๋อครับ นี่แหละครับสูตรปอเปี๊ยะทอดไส้ข้าวนะครับถ้าของไทยก็เป็นวุ้นเส้น
ครับ คือการใช้น้ำมันทอดที่กลางๆเนี่ยเป็นการทำให้มันค่อยๆร้อนจากข้างนอกเข้าไปให้คือแล้วก็ให้ข้างในมันระอุ
อื มครับผม ครับผม
นะครับแล้วมันก็จะสุกคือตัวของมันเอง
แต่ถ้าร้อนจัดมันจะสุกแต่ข้างนอก
ใช่แป้งมันจะสุกเร็วแป้งมันก็จะเหลืองเร็วแต่ว่าข้างในยังดิบอยู่
ครับผม อื มครับ
นะฮะ วิธีการเทสว่ามันสุกยังไงนะครับคือไม่ใช่ดูด้วยตาหนึ่งเราต้องเอาออกมาหั่นแล้วก็ลองชิมดูนะครับ
ครับผม ฮะ อ๋อครับผม
หรือไม่ก็ลองดูก่อนเนาะว่ามันมันดิบหรือสุกหมูนะฮะ
<laughs>
ต้องคอยกลับนิดนึงนะครับเพราะบางทีส่วนผสมส่วนอ่าส่วนที่มันโดนโดนความร้อนจากหม้อเนี่ยมันก็จะเหลืองนะครับ
ครับผม ครับผม อืม
ต้องคอยดูนิดนึง น้ำมันต้องร้อนนะครับถ้าไม่ร้อนมันอมน้ำมัน
ครับผม ฮะ อ่า
นะครับ
เหมือนสีมันเหลืองขึ้นนะอาจารย์
อ่าใช่ครับ พอวิธีการดูก็เหมือนเดิมนะครับเวลาดูก็คือดูว่ารอยเดือดหรือว่าจุดเดือดของของตัวอาหารที่เราใส่ลงไปมันเริ่มแบบมีเดือดมีฟองเดือดน้อยลงเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ อ๋อ
ถือว่ามันเริ่มโอเคละใช่ใกล้ได้ละแต่อย่าให้มันนิ่งสนิทถ้านิ่งสนิทแสดงว่ามันโอเวอร์ไปนะครับ
แปลว่าใกล้ได้ละ ครับผม เออ ใกล้ไหม้แล้ว
ใกล้ไหม้แล้วนะครับไม่ใช่ใกล้สุก
<laughs> ฟองเดือดคือพวกเนี้ยนะฮะฟองฟองมันจะเริ่มน้อยลงแปลว่าใกล้สุก
ใช่ฟองฟอง นะครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่สวยสองอันนี้โอเค
ฮะ
นะครับ
ใช้ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช้ได้แล้วโอเคนะครับเวลายกขึ้นนะครับก็เหมือนเดิมเนาะแล้วก็หยิบออกมานะครับหรือไม่ก็ใช้ตะแกรงนะครับในการรองในการทอดนะครับแล้วก็ออกมาพักให้มันสะเด็ดน้ำมัน
ครับ ครับผม ฮะ อ่า ครับ
นะครับ
สีมันก็ยังขาวๆใสๆแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะอืม
สีก็ยังขาวอยู่นะครับแต่ว่าข้างในสุกแล้ว
ครับผม
นะฮะ
แสดงว่าสีแผ่นแป้งนี้เมื่อสุกมันจะไม่เปลี่ยนไปมาก
ลักษณะแบบนี้ ไม่ไม่เปลี่ยนมาก
ใช่ไหมฮะ
นะ
ครับ เป็นสามชิ้น นะครับเดี๋ยวผมทอดเซตต่อไปอ่ะอันนี้แก้ตัวแก้ตัว
นะครับโอเค ลองดู ใส่ไปก่อน
ชิ้นแรกนี่ก็ให้ทิ้งระยะห่างกันหน่อยนะครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปเราก็ปิดไฟนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามันร้อนเกินไปเนี่ยแป้งข้างนอกนะครับมันเดือดจะเดือดพองขึ้นมานะครับ
อ๋อครับผม ครับผม อืมเดี๋ยวพอให้เขาเซตตัวเราค่อยใส่ชิ้นที่สอง
อ่าแล้วค่อยใส่ชิ้นที่สองใส่ห่างๆกันนิดนึง
ครับผม ได้ครับ
อ่าโอเค
นี่
แบบนั้นนะฮะ
นะครับ อ่า
เมื่อกี้อยากดับไฟไปนะครับขออนุญาตเปิด
ครับ ถ้าน้ำมันร้อนเกินไปเราก็ปิดไฟนะครับ
แล้วก็ปิดไฟ นะฮะถ้ามันร้อนเกินมันจะเดือดเป็นพองๆขึ้นมานะฮะ
ครับ โอ้ นี่คือน้ำมันร้อนเกินไปก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
ครับ อ่าอันนี้ใส่ชิ้นสามได้ไหมฮะ
หลังจากนั้นก็ใส่ชิ้นที่สาม
ครับก็ให้ห่างกันหน่อย
โอเค
นี่คราวนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
รอสักครู่เดี๋ยวก็จะได้แล้วแล้วครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจัดจาน
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานให้สวยงามก่อนเสิร์ฟกันครับ
แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญจะนำไปขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
เรียบร้อยแล้วครับทอดเสร็จแล้วนะครับสำหรับปอเปี๊ยะทอดไส้ข้าวของเวียดนามนะครับหรือว่าเราเรียกชื่อตามเขาก็คือเนมรันนั่นเองนะครับเพราะมันพองนี่มันเกิดจากอะไรอาจารย์
ใช่ครับ มันพอง ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันร้อนเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้แป้งอะครับมันพอง
อ๋อครับ อ๋อก็คือถ้าน้ำมันร้อนนี่ปิดไฟก่อน
นะครับ คือปิดไฟก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไป
ครับผม ครับผมอ๋อนะครับ
นะครับอ่า แต่ว่าลักษณะของเขามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเป็นลักษณะเป็นปุๆของของรอยเดือดของน้ำมัน
ฮะ ครับ อ๋อครับผม
นะครับแต่ว่าถ้ามันเดือดเกินไปอย่างเงี้ยเนาะน้ำมันร้อนเกินไปมันก็จะฟูดูไม่สวย
แบบนี้ ครับ
นะครับหรือถ้าเกิดมันน้ำมันมันไม่เย็นเอ่อไม่ไม่ร้อนมากหรือแบบร้อนไม่ถึงที่เนี่ยมันก็จะเป็นกลายกลายเป็นอ่าปอเปี๊ยะที่อมน้ำมัน
ฮะ ครับ อมน้ำมัน อ๋อนะครับคราวนี้เราก็จะมาจัดจานสวยๆกันอ่ะเอาแท่งสวยๆไปจัด
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง อ่า โอเค
<laughs> ครับ
<laughs> อันนี้เรื่องของการจัดจานมันก็แล้วแต่การ creation นะครับว่าว่าจะเป็นแบบไหนสไตล์ไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับ
ครับผม อ๋อ
portion size แล้วก็ขนาด
ครับผม
จะใส่สามใส่สี่ใส่ห้าก็ได้แล้วแต่เรา
ครับผม
นะครับว่าเราจะขายแบบไหน
อ๋อ
นะครับ
ฮะ อันนี้เป็นอาหารว่างของเวียดนามนะครับปอเปี๊ยะทอดไส้ข้าวนะครับเนมรันนี่โอ้โห
ใช่นะฮะโอเค นะฮะ
ก็จะเห็นไส้ของเรานะ ข้างในไส้ก็ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์จะเป็นกุ้งกับหมูสับ
ใช่เป็นใช่ครับเป็นกุ้งกับหมูสับ
ใช่ไหมฮะ ผักก็เป็นเห็ดหูหนู
อ่า
แครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
นี่นะครับ
หลังจากนั้นนะครับแล้วก็จะมาส่วนของน้ำจิ้ม
ครับ
นะครับวิธีการใช้ก็คือวิธีการทานก็คือเอาสามอย่างนี้มารวมกัน
ฮะ อ๋
นะครับใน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 ถ้วยนะครับมันก็ขึ้นอย่างที่บอกเนาะมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลว่าชอบหวานมากหวานน้อยอะไรเงี้ยนะฮะใช่ใช่
อ ครับ ชอบรสไหนมากกว่ากันใช่ไหมฮะ อ๋อ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ใส่มาก่อนนะฮะ
นี่ อันนี้ก็คือ อันนี้คือถ้าเหนียวเหนียวใสๆนี่คือหวาน
เป็นเป็นหวานเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวจากตัวน้ำส้มสายชู
หวานเปรี้ยวนะครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับจะหวานจะหวานเค็มจากน้ำปลานะครับ
ครับอ่า นี่หวานเค็ม
ตัวนี้เทมาเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ
โอ้ มันก็จะแยกชั้นกันแบบนี้
อ่า นะครับ
สวยดีครับ
โอเค
สวยดี
แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวพริก
ครับตัวพริกผมตักใส่ข้างบนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับใส่ข้างบนเลยก็ได้
อ่า
อ่า
สวยๆ
แบบนี้
นี
นะครับใช่แล้ว
่ อีกหน่อยดีครับ
นะครับ
นี่ครับ
นิดนึงก็ได้ครับพี่โก
อีกนิดนึงก็ได้ใช่ไหมฮะครับ
อ่าอีกนิดนึงนะฮะ
นี่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นตัวหัวไชเท้า
ครับ ครับผม
นะครับกับตัวแครอทนะครับเราก็จะใส่ลงไปกับน้ำจิ้มแบบนี้
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อ๋อประดับข้างบน
นะครับใส่ลงไปประดับข้างบนนะฮะ
ขาวส้ม ด้วยองค์ประกอบของสีก็จัดว่าสวยงามมากทีเดียว
นะครับโอเคแล้วก็
นะครับ
เวลาเวลาทานก็คือจะมีพวกผักแหนมนะครับเป็นผักต่างๆนะครับเป็นผักสลัดผักแพ้วบ้าง
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นใบโหระพาบ้างบ้านเรานะครับ
<laughs> สวยงามครับ สวยงาม
นะครับ
นี่แหละครับก็คือเนมรันนะครับ หรือว่าปอเปี๊ยะทอดไส้ข้าวนะครับ อาหารของเวียดนามนะครับ ลองทำดูครับนะทำจนเก่งคราวนี้พอไม่มีข้อบกพร่องแล้วทำขายเลยครับ
นะครับ
เพราะรายการของเราทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับจะได้ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของคุณด้วย
ทำขายก็ดีนะครับอ่ะ
นี่อยู่ในชุดของจานอร่อยอาเซียนนะครับ เป็นเมนูของเวียดนามกับเมนูที่มีชื่อว่าเนมรันนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ของเราครับ อาจารย์จตุพรอ่อนพรหมจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ในครั้งต่อไปครับมายังอยู่กันที่เวียดนามครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเมนูนิดนึงนะครับใครที่ชอบทานอาหารเวียดนามจะต้องเจอกับเมนูนี้แน่ๆ
ใช่ครับ
สั่งก็บ่อยด้วยนะครับ ก็คือเฝอ
เฝอใช่ครับ
นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะครับติดตามกันได้ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมและอาจารย์จตุพรขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญจะนำไปขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี